สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมก็ขอแนะนำตัวนะครับผมชื่อ นายวินุวิญญาธานะครับ ทำกิจการ เป็นโรงหล่อพระพุทธรูปยงเจริญการช่าง ครับหล่อพระ มาประมาณ 20-30 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งภูมิใจมากที่ได้เททองหล่อพระประธานถึง 11 องค์ 11 โบสถ์ 11 วัด ในครั้งนี้ซึ่งพิธีครั้งนี้เป็นยิ่งใหญ่มากไม่ว่าในชีวิตผมหรือใครในหลายๆคนในวงการ บ้านช่างหล่อหรือโรงหล่ออีกหลายๆโรงในประเทศไทยก็ยังไม่มีใครเคยได้หล่อพระประธานทีเดียวครั้งเดียวเป็นประวัติศาสตร์ ระดับโลกก็ว่าได้ที่มีพระประธาน ทั้งหมด 11 องค์หล่อภายในวันเดียวเสร็จในวันเดียวแล้วพร้อมอัครสาวกพระโมคคัลลาพระสารีบุตรอีก 11 คู่ครับผมครับองค์นี้เป็นพระประธานขนาดหน้าตัก 80 นิ้วนะครับ ซึ่งจะไปประดิษฐานณ วัดหนองเอื้อมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ 1 องค์นะครับ ครับ องค์ที่2นะครับ ชื่อสมเด็จพระบรมจอมไตร ชัยมงคลนะครับซึ่งจะไปประดิษฐานณวัด คลองวัวจังหวัดสระแก้วนะครับ สวยอลามตามากครับผมครับองค์นี้นะครับสมเด็จพระบรม โลกเชษฐ์นะครับ จะไปประดิษฐานณวัด วังเวียงปลูกศรัทธานะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งพุทธศักดิ์องค์นี้นะครับ งดงามมากเป็น เชียงแสนสมัยเชียงแสนสมัยสุโขทัย ครับ ผสมผสานกันออกมาเป็นหุ่นพระประธานองค์นี้นะครับ ส่วน องค์นี้องค์นะครับสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธทีปังกรนะครับจะไปประดิษฐานณ วัดซับเม็กจังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่ง พระหัตถ์ซ้ายวางที่หน้าตักพระหัตถ์ขวายกขึ้นประทานพรเหมือนกับให้ ประชาชนหรือลูกศิษย์ลูกหาได้มารับพร อันเป็นมงคลแก่ชีวิต และครอบครัวนะครับ องค์นี้นะครับสมเด็จพระทศพลยาน จะไปประดิษฐานณวัด ทุ่งมหาศาลนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งพุทธลักษณะก็มือขวาวางที่หน้าตัก มือซ้ายให้พรปางประทานพรนะครับ ครับ ส่วนองค์นี้สมเด็จ องค์ปฐมปางตรัสรู้นะครับ จะไปประดิษฐานณวัด สว่างอารมณ์จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งองค์นี้เนี่ยจะแตกต่างไปจากองค์อื่นเพราะมีองค์พญานาคคอยดูแล คอยเป็น รองพระบาทให้ท่านนั่ง หมายความว่าความอุดมสมบูรณ์มีโชคลาภการงานการเงินทรัพย์สินเงินทองจะไหลเข้ามานะครับปางนี้นะครับผม องค์นี้นะครับสมเด็จพระพุทธชินสีห์ พิชิตมารจะไปวิหารณวัดศรีโพทองจังหวัดขอนแก่นนะครับพุทธลักษณะก็คือ มือขวา วางที่หัวเข่ามือซ้ายวางที่หน้าตัก เป็นปางชนะมารปราบมาร ผู้ใดที่ได้มาสักการะบูชาจะเป็นมงคลดียิ่งครับผม ส่วนองค์นี้นะครับ สมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องนะครับ จะไปประดิษฐานณ วัดจันทิมาจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็น พุทธลักษณะทรงเครื่อง มีลาย ใส่ลายพิกุลใส่ลายกระหนกที่หัวไหล่ ที่หน้าตักนะครับ มือพระหัตถ์ซ้ายหงาย จีบจีวรเพื่อที่ให้ประทานพรให้แก่บุคคลที่มากราบสักการะบูชาพระหัตถ์ขวาคว่ำลงเป็นปางมารวิชัยเพื่อที่จะปราบหมู่มารศัตรูภัยพานไม่ให้เข้ามา ทำลาย ชีวิตเราและส่วนองค์พญานาคซึ่งก็บอก ซึ่งความหมายก็ให้ทุกท่านก็จะทราบแล้วว่าเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ พระพุทธรูปองค์นี้นะครับชื่อสมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องเหมือนกันครับ จะไปประดิษฐานณวัดบ้านทุ่ง จังหวัด ขอโทษครับประเทศพม่าเลยนะครับองค์นี้ พุทธศาสนาก็คือ ปางสมาธิพระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้ายมีองค์พญานาคเหมือนกับความอุดมสมบูรณ์ครับนี่ก็อีกองค์นึงนะครับสมเด็จพระสัพพัญญุตญาณ จะไปประดิษฐานณ วัดท่าแยกจังหวัดสระแก้ว พระพุทธศาสนาเหมือนพระพุทธรูปเชียงแสน ปางสมาธิ หมายถึงว่า จิตใจสงบทำให้เรา อิ่มเอมในความรู้สึกเวลาที่เรามากราบไหว้บูชา องค์นี้นะครับองค์ที่11เป็นองค์หลวงพ่อโสธร จะไปฐานะ วัดเก้าเจริญพรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ หลวงพ่อโสธรเนี่ย ก็หมายถึงว่าการเงิน การงานและความร่ำรวย มี ผู้รู้บอกว่าหลวงพ่อโสธรเนี่ย เป็นพระพุทธรูปที่มีเทวดา รักษาและดูแลมากที่สุด แล้ว ผมอยากจะบอกมาถึงองค์ที่11แล้วผมอยากจะบอกความรู้สึกในใจของผมและเป็นประวัติศาสตร์ ในประเทศไทย และต้องขอบคุณ อาจารย์ชัยคณะสถาบารมีปุโตที่ได้ทำงานครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ขึ้นมา เกิดขึ้นมาในครั้งนี้ผมและคุณพ่อคุณแม่ผมและใครอีกหลายๆคนที่ทำอาชีพ หล่อพระยังไม่มีใครเคยทำหรอกผมเชื่อได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยหรือในโลกก็ได้ว่าได้ที่มีการเททองหล่อพระประธาน ครั้งเดียววันเดียว11องค์11โบสถ์11วัด โอ้โหผมดีใจมากผมสุดท้ายนี้ผมขอ บุญกุศลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกประทานพรให้ อาจารย์ชัยและคณะศรัทธาบารมีปุโตทุกคน และประชาชนทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ